สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดนะครับวันนี้นะครับหมีซีดมาชวนเพื่อนๆทำเมนูของเหลือจากเมื่อวานครับซึ่งเมื่อวานเนี้ยหมีซีดทำเมนูข้าวไก่รวนใช่ไหมข้าวไก่รวนทรงเครื่องแต่ว่ามันเหลือกินไม่หมดครับวันนี้หมีซีดเลยเอามาแปลงทำเป็นข้าวผัดครับนี่ขั้นตอนแรกเลยหมีซีดก็เทน้ำมันใส่กระทะนะและหลังจากนั้นก็ร่อนน้ำมันไปทั่วๆกระทะแบบนี้เลยนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็จะตอกไข่ไก่เนี่ยใส่ลงไปวันนี้หมีซีดใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับนี่ตอกใส่ไปแบบนี้เลย โอ้โห นี่นะครับเป็นการเอาเมนูเก่ามาประยุกต์ทำเป็นเมนูใหม่นะครับเพื่อไม่ให้เสียของนั่นเองครับ เราก็ทำการคนๆไข่แบบนี้นะครับไปให้ทั่วๆกระทะเลยโอ้โหสีสันของไข่เนี่ยน่ากินมากๆเลยแล้ววันนี้เราก็ได้ไข่ลูกใหญ่มาด้วยนะเพื่อนๆนี่นะครับพอไข่เริ่มสุกแล้วนะครับเราก็ใส่ข้าวไก่รวนทรงเครื่องของเราเนี่ยลงไปผัดคลุกเคล้าแบบนี้เลยนะครับอันนี้หมี่ซีดแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับมันก็เลยจะเป็นข้าวที่ไม่ค่อยแฉะนะ นี่วิธีการเก็บถนอมอาหารนะครับก็คือพันแรปไว้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นข้าวผัดลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นเราจะทำการปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยนะครับด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากกินเค็มมากกว่านี้ก็สามารถใส่ซอสปรุงรสเพิ่มลงไปได้เลยนะครับจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน และขั้นตอนต่อมานะครับใส่ผักแช่แข็งของเราลงไปผักแช่แข็งของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยแครอทถั่วลันเต้าแล้วก็ข้าวโพดครับนี่ผัดคลุกเคล้าไปเลย เมนูนี้นะครับเด็กๆก็สามารถกินได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่เผ็ดหรือว่าถ้าผู้ใหญ่คนไหนเนี่ยอยากจะเพิ่มความแซ่บความเผ็ดให้กับข้าวผัดของเราเนี่ยสามารถซอยพริกใส่ลงไปได้หรือว่าจะใส่พริกป่นหรือสับพริกแห้งเนี่ยใส่ลงไปก็เด็ดนะครับอันนี้ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับนี่ แค่นี้ข้าวผัดของเราก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วโอ้โหหน้าตาน่ากินมากๆหน้าตาดูดีเหมือนกันนะเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่ของเหลือเลย เพื่อนๆคนไหนที่มีเมนูที่เหลือๆจากเมื่อวานนี้ลองเอามาประยุกต์ทำเป็นเมนูใหม่ดูนะครับจะได้ไม่เสียของนะครับอันนี้เราจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนี่เลยแตงร้านของเราครับแตงร้านนี่ก็เหลือมาจากเมื่อวานเหมือนกันนะเพื่อนๆหมี่ซีก็หั่นแล้วก็พันแลบแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับแตงกวาเขาจะได้เอ้ยไม่ใช่แตงกวาแตงร้านเขาจะได้ไม่เหี่ยวนะไม่เหี่ยวแห้งอะไรเงี้ย นี่แล้วก็ใส่ปลากรอบนิดนึงด้วยเป็นปลากรอบสามรสนะครับที่ไปซื้อมาจากตลาดนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูใหม่ที่น่ากินแล้วยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cafe ด้วยนะครับ